ใช่ไหม ครับก็สวัสดีทุกท่านครับ ในเรื่องของ งบประมาณปี 57 ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ในการที่ท้องถิ่นเรานะครับจะต้องมีการนำไปจัดทำเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะฮะ บนจอกับบนเวทีอาจจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะอย่าตกใจนะ ใช้ระบบโปรแกรมเข้าช่วยนะ และในเรื่องของ งบประมาณของเรานะฮะในส่วนของปี 57 เนี่ย ก็คือ ในส่วนของ หนังสือซักซ้อมนะฮะการทำงบประมาณปี 57 ในส่วนของหนังสือซักซ้อมการทำงบประมาณปี 57 นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนคือ ในส่วนของหนังสือซักซ้อมการทำงบประมาณปี 57 นะครับ อะไรที่ไม่เขียนเอาไว้ ในหนังสือซักซ้อมการทำงบประมาณปี 57 ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้ นั้นหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะในหนังสือซักซ้อมการทำงบประมาณปี 57 ไม่เขียนเอาไว้นะครับมันจะสามารถที่จะดำเนินการได้หรือไม่ ก็เรียนว่าในส่วนของตัวนี้นะครับถ้าไม่เขียนเอาไว้เนี่ยเราก็สามารถที่จะดำเนินการได้ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเรามีการสั่งทุกเรื่องนะครับในหนังสือซักซ้อมเนี่ย เอกสารของท่านเนี่ยมันก็ จะเยอะแยะไปหมดนะครับ ภารกิจบางอย่างเนี่ยมันเป็นภารกิจหน้าที่ตามปกติที่เรามีการกระทำกันมาอยู่ตลอดอันนี้เราก็สามารถที่จะดำเนินการตามบทบาทภารกิจหน้าที่ของเราได้ แต่ว่าบางอย่างนะครับอาจมีการซักซ้อมเพิ่มเติมเนี่ยเราก็จะใช้เรื่องสำคัญสำคัญนะเข้ามาบริการ ฉะนั้นในส่วนของการบริการนะฮะเรื่องของ หนังสือซักซ้อมนะครับ ของงบประมาณปี 57 เนี่ย ในส่วนของทุนการศึกษานะครับ ในส่วนของประกันสังคม ค่ารักษาพยาบาล เบี้ยยังชีพคนชราคนพิการนะครับ อันนี้เราไม่สั่งเอาไว้ในปี 57 ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะดำเนินการได้ดังนั้นในส่วนของการจัดทำงบประมาณปี 57 นะครับ ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล ท่านทราบดีว่าเราจะมีการเบิกจ่ายตรงกันนะครับมีผลวันที่ 1 ตุลาคมปี 56 ก็คือเข้าสู่งบประมาณปี 57 ฉะนั้นในส่วนของค่ารักษาพยาบาลนั้นนะครับ องค์กรท้องถิ่นจะต้องมีการตั้งงบประมาณ ในส่วนของปี 57 เอาไว้ด้วย เนื่องจากว่าตอนที่เรามีการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 57 นั้น ณ วันที่ทำเนี่ยกฎหมายเบิกจ่ายตรงยังไม่เกิดยังไม่มี เมื่อกฎหมายเบิกจ่ายตรงยังไม่มีขึ้นมานะครับเราถือว่าตอนทำงบประมาณเนี่ยยังไม่มีกฎหมายใดห้าม ฉะนั้นในการจัดทำเรื่องของปี 57 รักษาพยาบาลนั้นให้ท้องถิ่นเนี่ยตั้งงบประมาณเอาไว้ก่อนเหมือนเดิม ส่วนเมื่องบประมาณประกาศใช้แล้วมีกฎหมายเบิกจ่ายตรงออกมา อันนั้นเดี๋ยวเราก็จะใช้วิธีการของงบประมาณโอนรายการที่ปรากฏอยู่ในงบประมาณนะครับไปเป็นรายการใหม่ แต่ว่าในส่วนของค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเราจะต้องตั้งเอาไว้ก่อน ตัวที่2นะครับเรื่องของ เบี้ยยังชีพคนชราคนพิการ ปีงบประมาณ 57 นั้นเราส่งมาเป็นเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ฉะนั้นในส่วนเบี้ยยังชีพคนชราคนพิการเนี่ยครับในส่วนของปีงบประมาณ 57 ส่งเป็นเฉพาะกิจเนี่ยเราก็ไม่ต้องตั้งงบประมาณในปี 57 เพราะว่าเมื่อเราส่งมาเป็นเงินอุดหนุนเฉพาะกิจแล้วนะครับให้เบิกจากคลังจังหวัด แต่ว่าเงินถ้าต้นปีงบประมาณยังไม่เข้ามาเนี่ยเราก็สามารถใช้กระบวนการของการใช้เงินสะสมเนี่ย ไปพางก่อนทดลองจ่ายไปก่อนนะเหมือนกับปี 56 ที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นในส่วนของการดำเนินการเรื่องของตัว เบี้ยยังชีพคนชราคนพิการ ก็ไม่ต้องตั้งในปี 57 นะฮะไม่ต้องตั้งนะครับไม่ต้องตั้ง ในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะครับเรื่องของอบต.กับเทศบาล ปีงบประมาณ 57 เนี่ยให้ท่านประมาณการรายรับเอาไว้ด้วย ในหมวดภาษีอากร ประเภทภาษีรถยนต์และล้อเลื่อน นะครับอบต.กับเทศบาลนั้นจะมีการได้รับเงินตัวหนึ่งคือเรื่องของภาษีรถยนต์และล้อเลื่อน ในปี 56 เนี่ยท่านก็จะได้ส่วนต่างอบจ.ปี 56 นะฮะแต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ แต่ว่าปี 57 เนี่ยให้ท่านประมาณการรายรับเอาไว้ด้วยในส่วนของหมวดภาษีอากรประเภทภาษีรถยนต์และล้อเลื่อนนะครับนั้นตอนประมาณการนั้นให้ท่านประมาณการเป็นตัวเลขในลักษณะของหัวเชื้อก่อนนะครับเพราะว่าตัวเลขที่แน่นอนเนี่ยคณะกรรมการกระจายอำนาจยังไม่ประชุมฉะนั้นให้ประมาณการเป็นหัวเชื้อไว้เช่น 10,000 บาทในประมาณนี้เพื่อให้มีรายการนี้เกิดขึ้นมานะครับ
แม่เป็นร้อยหลายบาทเลย
หรือท่านจะใส่ 1,000 500 ก็แล้วแต่ท่านนะขอให้มีรายการนี้เกิดขึ้นมาไว้ก่อน ในส่วนของ เรื่องทุนการศึกษานะฮะเรื่องทุนการศึกษานั้นนะครับหนังสือซักซ้อมเนี่ยไม่ได้เขียนเอาไว้ให้ ฉะนั้นเรื่องทุนการศึกษาเนี่ยท้องถิ่นหลายแห่งก็ยังมีความสับสนว่าตกลงแล้วจะตั้งงบประมาณเรื่องทุนได้หรือไม่เพราะว่าตอนนี้ท้องถิ่นก็ถูกหน่วยตรวจสอบเนี่ยทักท้วงในการไม่ให้ตั้งงบประมาณในการไม่ให้จ่ายเรื่องทุนการศึกษา ฉะนั้นเรื่องทุนการศึกษานั้นนะครับก็เรียนว่าเราก็จะมีการดำเนินการในการตั้งงบประมาณเรื่องทุนการศึกษา ด้วย เพราะว่าเรายังไม่สั่งยกเลิกหรือสั่งชะลอเรื่อง หนังสือสั่งการทุนการศึกษาฉะนั้นเมื่อยังไม่สั่งชะลอหรือสั่งยกเลิกเราก็ยังถือว่ามีผลบังคับใช้อยู่ ฉะนั้นถ้าเกิดใครจะตั้งงบประมาณเรื่องทุนการศึกษาเนี่ยก็สามารถตั้งได้ แต่ว่าในหลักการเนี่ยแนะนำจากกรมนะครับด้วยวาจาเราจะไม่ทำเป็นหนังสือเพราะว่าในส่วนของการทำหนังสือเนี่ยมันจะไปกระทบกับบุคคลที่ได้ทุนอยู่ ฉะนั้นในหลักการแนวของกรมเนี่ยครับการตอบแนะนำด้วยวาจาเราจะแบ่งเป็น2ลักษณะครับเรื่องทุน 1 ใครที่ได้ทุนมาก่อนแล้วยังเรียนไม่จบมีการผูกพันนะครับกับองค์กรท้องถิ่นที่จะต้องมีการจ่ายอยู่เนี่ยท้องถิ่นสามารถตั้งงบประมาณในส่วนของบุคคลที่ได้ทุนอยู่ต่อไปได้ แต่ถ้าเป็นแนวทางที่2คือคนที่ไม่เคยได้ทุนมาก่อนเลยนะครับ มาขอปีแรกคือปี56หรือจะมาขอในปี57เนี่ย เนื่องจากว่าขณะนี้เราอยู่ระหว่างการหารือคณะกรรมการกฤษฎีกา ฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เราก็จะมีการ สั่ง นะครับให้ สั่งวิจารณ์นะประสานด้วยวาจาแนะนำด้วยวาจาว่าให้ชะลอไว้ก่อน สำหรับคนใหม่ นะครับในเรื่องของทุนการศึกษา เพราะว่าเราอยู่ระหว่างการหารือคณะกรรมการกฤษฎีกาเราก็รอความชัดเจนซะก่อน แต่ถ้าเกิดท้องถิ่นของท่านบอกว่าคนใหม่ไม่ชะลอนะฮะจะให้นะครับท่านก็ไม่มีปัญหาถ้าเกิดท่านจะให้ก็สามารถที่จะบริการได้ในเรื่องของคนใหม่ถ้าจะให้ก็ไม่ได้ผิด เหตุผลก็คือเพราะเรายังไม่สั่งยกเลิกหรือสั่งให้ชะลอ เรื่องทุนการศึกษานะครับเราก็สามารถที่จะดำเนินการได้ ในส่วนของกรมเองเนี่ยตอนนี้เราก็ยกร่างเป็นระเบียบเรื่องทุนการศึกษาไว้ ฉะนั้นในส่วนของเรื่องทุนการศึกษานะครับยังไงก็คงจะมีเป็นระเบียบออกมาแต่ว่าในหลักการณเวลานี้อยู่ระหว่างการหารือคณะกรรมการกิจการเนี่ยก็รอความชัดเจนก่อนเพื่อไม่ให้ความเสียหายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเราก็แนะนำว่าให้ชะลอไว้ก่อนสำหรับคนใหม่แต่เกิดนายกท่านปลัดจะให้ก็ไม่ขัดข้องเพราะว่าเรายังไม่สั่งยกเลิกหรือสั่งให้ชะลอนะฮะ ในส่วนของประกันสังคมนะครับประกันสังคมนั้นก็เช่นเดียวกันก็เป็นปัญหาในการถูกทักท้วง นะครับแต่ว่าหลักเดียวกันคือยังไม่มีการสั่งยกเลิกหรือสั่งชะลอฉะนั้นในเรื่องของประกันสังคมนั้นนะครับเราก็จะมีการดำเนินการในส่วนของประกันสังคมเนี่ยตั้งงบประมาณ 10% เหมือนเดิม ตั้งงบประมาณ 10% เหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะคุยอีกครั้งนะฮะอันนี้ผมเปิดภาพรวมและเห็นภาพก่อนนะว่าทิศทางของปี57เป็นอย่างไรนะฮะในการดำเนินการ ในส่วนของเงินอุดหนุนนะครับที่จะมีการขอจากท้องถิ่นแล้วท้องถิ่นก็จะมีการตั้งงบประมาณอุดหนุนให้กับหน่วยงานอื่นนะครับ ในส่วนของภาคราชการองค์กรท้องถิ่นด้วยกันเองหรือหน่วยงานอื่นของรัฐ อะไรที่จะต้องขออนุกระจายอำนาจจังหวัดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีการตั้งงบประมาณอุดหนุนไว้ก่อนแล้วค่อยไปขออนุกระจายอำนาจจังหวัดทีหลัง หรือบางท้องถิ่นเนี่ยไปวงเล็บต่อท้ายว่าจะจ่ายเงินได้ต่อเมื่อได้รับความเห็นชอบจากคณะอนุกรรมการกระจายอำนาจจังหวัด ซึ่งที่ผ่านมาแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นปัญหาในการถูกทักท้วงของหน่วยตรวจสอบ ฉะนั้นในหนังสือซักซ้อมการทำงบประมาณปี 57 เนี่ยเราก็มีการเขียนเอาไว้ว่า ถ้าจะต้องมีการขออนุกระจายอำนาจจังหวัดเนี่ยนะครับให้ขอก่อนตั้งงบประมาณ ฉะนั้นในการดำเนินการของท้องถิ่นเรานะครับถ้าเรื่องใดไม่เข้าเงื่อนไขศึกษากับสาธารณสุขเนี่ย จะต้องขออนุกระจายอำนาจจังหวัดเนี่ยนะครับในหลักเกณฑ์หนังสือซักซ้อมการทำงบ 57 เนี่ยนะครับ
ทำไมแต่จังหวัดไม่สื่อทวงเลยนะเนี่ย
เราให้ท่านตั้งงบประมาณ
เพราะจังหวัดเขาไม่ดิ้นไง
เอาไว้ก่อนโทษเราให้ท่านขออนุก่อน
เพราะพี่กิตสนา
นะฮะก่อนตั้งนะครับเราท่านขออนุก่อนตั้งนะฮะ
สมุดประการแกก็ยังแจ้งมาที่มันต้องขอเดือนนี้เพราะเดือนหน้ามันต้องแล้ว
ไม่ใช่ตั้งแล้วมาขอที่หลัง ขออนุก่อนตั้ง
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวต้องทำแล้วแหละ
ไม่ใช่ตั้งแล้วมาขอที่หลังนะฮะอันนี้หลักเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเพราะว่าเพื่อให้เกิดความถูกต้อง แล้วไม่ต้องรอนะครับอะไรที่อนุยังไม่มีการประชุมหรือเห็นชอบในเรื่องเงินอุดหนุนตัวนั้นออกมาเนี่ยไม่ต้องรอ ท่านมีข้อมูลอยู่แค่ไหน ในการดำเนินการเรื่องงบประมาณของเราท่านทำแค่นั้นไปนะครับในส่วนของอุดหนุนนะฮะมีแค่ไหนที่ถูกต้องก็ทำแค่นั้นนะครับแล้วพองบประมาณประกาศใช้ค่อยมาใช้กระบวนการของการโอนในส่วนของเทศบาลก็ไปยึดมาตรา 67 ทวีด้วยผ่านสภาผ่านผู้ว่านะฮะ
หนักกว่าอีก
ในส่วนของเงินโบนัสนั้นให้ท่านตั้งงบประมาณเอาไว้ด้วยเดี๋ยวจะบอกวิธีคิดในการตั้งโบนัสนะครับแต่ว่าทำไมถึงตั้งได้ในเมื่อเรามีการสั่งให้ชะลอก็เพราะว่าเราจะมีการเร่งนะครับออกระเบียบเรื่องของเงินโบนัสออกมาในให้ทันนะครับในปี 56 นี้ซึ่งระเบียบโบนัสเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของการ ให้อดีต จ่ายปัจจุบันแล้วก็จ่ายในอนาคต ฉะนั้นเรื่องโบนัสเนี่ยนะครับก็จะมีการดำเนินการตามระเบียบแต่ว่าความเข้มข้นของโบนัสจะมากขึ้นเช่นตั้งแต่ปีงบประมาณ 57 เป็นต้นไปเราจะมีการประเมินท้องถิ่นหลายมิติหลายด้านและก็จะมีการประเมินตัวบุคคลประเมินสำนักกองประเมิน องค์กรท่านนะครับในภาพใหญ่ทั้งหมดฉะนั้นความเข้มข้นจะมากขึ้นนะ นี่คือ ภาพรวมของการดำเนินการตามหนังสือซักซ้อมงบประมาณปี 57 เดี๋ยวรายละเอียดจะคุยอีกครั้งเนี่ยจบไม่ทันไม่เป็นไรนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะมีการดำเนินการก็คือเรื่องของ รูปแบบฟอร์ม ของการจัดทำงบประมาณปี 57 นะครับ ในส่วนของกรมเองเนี่ยเราจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบฟอร์มใหม่ นะครับในการจัดทำงบประมาณปี 57 หลักของมันก็คือเราจะมีการปรับให้ตรงกับระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับและในส่วนของโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคต่อการทำงานเนี่ยเราก็จะมีการปรับแก้ไขนะครับให้ตรงกันแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งระบบ manual paper หรือระบบ โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ERAS นะครับเราก็จะมีการใช้รูปแบบฟอร์มที่เหมือนกัน แล้วก็ในสื่อซักซ้อมการทำงบประมาณปี 57 เนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ERAS นะครับฉะนั้นในส่วนของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย ฟังจากทางหัวหน้า นำเสนอแถลงเมื่อเช้าคือจะให้ทำระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับก็เป็นไปตามแนวทางในการให้ความสำคัญกับระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์แต่ว่าในส่วนของการบริการเนี่ยเราจะทำงบประมาณรูปแบบโปรแกรมก็ดีหรือว่ารูปแบบ paper ก็ดีนะครับในส่วนของการเข้าใจหลักการเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจเหมือนกันเพราะว่าตัวระบบโปรแกรมนั้นเป็นเครื่องแค่แบบฟอร์มเพียงว่าเราไปป้อนข้อมูลในระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์แต่ว่าหลักสำคัญเลยที่เราต้องยึดก็คือหลักของการทำงบประมาณเนี่ยมันใช้หลักเดียวกันฉะนั้นในส่วนของรูปแบบฟอร์มนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือในส่วนของการทำงบประมาณนะครับ
ไปส่ง ฮะ อะไรป้าแน่น เหรอ ให้พี่เจี๊ยบได้ไหมไอ้เจี๊ยบก็
เรา เคยทำงบประมาณ ในระบบ manual ระบบมือเนี่ยฮะเป็นลักษณะของการใช้กองเป็นตัวนำแต่ระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นการใช้แผนงานเป็นตัวนำนะฮะฉะนั้นในส่วนของรูปแบบฟอร์มเนี่ยในระบบ
เดี๋ยวรีบให้เรียกกลับมาแล้วกันตอนนี้ แต่วันนี้
paper นะครับเราก็จะมีการยกเลิกนะครับในรูปของรูปแบบจำแนกงบประมาณที่มีการใช้มาสมัยเป็นกรมการปกครองตั้งแต่ปี 42 นะฮะเราก็จะมีการยกเลิกนะตอนนี้ก็เสนอ ไปเรียบร้อยแล้วรอผู้บัญชาลงนามแล้วเวียนแจ้งไปที่ท้องถิ่นให้มีการใช้ในปีงบประมาณ 57 นี้ ไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะโหจะใช้ในปี 57 แล้วแบบฟอร์มใหม่ไม่มาจะทำได้เหรอต้องรอหรือเปล่าไม่ต้องรอนะครับ ท่านก็ทำของท่านไปเหมือนเดิมที่เคยทำมานะฮะแต่ว่าท่านก็รอหนังสือจากกรมที่จะแจ้งให้ใหม่ในปี 57 ในรูปแบบเนี่ยจะมีเป็นลักษณะของสองส่วนใหญ่ๆนะครับคือเรื่องแบบฟอร์มกับเรื่องของการ
ไอ้เจี๊ยบยังไม่อยู่เหรอ เหรอไป
ใส่ตัวอย่าง
ส่งหรือไปส่งจังหวัด
ในลักษณะของอะไรคือวัสดุอะไรคือครุภัณฑ์ต่างๆฉะนั้นในส่วนของการบริการนะครับในเรื่องของ
แล้วเขาจะทำ อีกนานบ้างจะเสร็จ
ตัวงบประมาณเนี่ยนะครับเรื่องแบบฟอร์มเนี่ยเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะฮะในเรื่องของเอากองเป็นตัวนำเนี่ยเดิม
ยังพอดีว่า ไอ้ น้องเอเขาจะขอไปส่ง
เมื่อก่อนเราเคยทำแบบนี้แต่ต่อไปเนี่ยเราจะใช้แผนงานเป็นตัวนำเช่น
ขอไปโอนเงินเข้าแบงค์ เรื่อง โครงการอบรมผมเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่
เมื่อก่อนนี้ใส่ว่ากองคลังประกอบด้วยแผนงานอะไรงานอะไรนะครับกองแผนประกอบด้วยงานอะไร
แล้วถ้าไงกลับไปก็ไปกับเอ๋เลยแล้วกันนะ ครับ
แผนงานอะไรงานอะไรสำนักปลัดประกอบด้วยแผนงานงานอะไรนี่คือของเดิมเราเคยทำกันมาแบบนี้ แต่ของใหม่นะครับเราจะมีการเปลี่ยนคือเอาแผนงานเป็นตัวตั้ง นะแล้วตามด้วยงานต่างๆไม่มีกอง เอาแผนงานเป็นตัวตั้งและตามด้วยงานต่างๆไม่มีกอง อ่ะแล้วจะรู้ได้ไงว่าภารกิจนี้เป็นของกองไหนไม่ยากครับ เราให้ท่านวงเล็บต่อท้ายได้ว่าภารกิจนี้เป็นของกองไหน ยกตัวอย่างเช่นแผนงานบางแผนงานเนี่ยอาจจะมีกิจกรรมที่ซ้อนในเนื้องานกันเองเช่น แผนงานเคหะและชุมชน แผนงานเคหะและชุมชน กองการศึกษาเนี่ยอาจอยากจะตั้งการก่อสร้างอาคารศูนย์เล็กขึ้นมา แต่ว่าในภารกิจเนื้องานเนี่ยอาจจะอยู่ในเนื้องานของกองช่าง ฉะนั้นมันก็จะอยู่ในแผนงานเคหะและชุมชนใช่ไหมฮะแล้วก็เราย่อประกอบด้วยงานอะไรว่าไป ทีนี้ไอโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์เล็กเนี่ยเราก็ให้ท่านเนี่ยวงเล็บต่อท้ายนะครับว่าท่านจะให้อยู่ที่กองไหนในเชิงนโยบายการบริหารจัดการงานของท่านนะครับก็ใส่ไป ในเรื่องของวงเล็บต่อท้ายเช่นอาจจะใส่ไปของกองการศึกษาอาจจะใส่ไปของกองช่างนะครับนี่คือประเด็นที่1เรื่องของแบบฟอร์ม ประเด็นที่2นะครับเรื่องของแบบฟอร์มที่จะมีการปรับก็คือในเรื่องของทิศทางแหล่งเงิน จากเดิมเนี่ยถ้าเกิดเราทำงบประมาณนะครับ เราจะต้องระบุแหล่งเงินแม้แต่ท่านทำงบประมาณแบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็ตามทีท่านก็ต้องระบุแหล่งเงินว่าจ่ายจากอะไรเช่นโครงการนี้จ่ายจากรายได้เช่นโครงการนี้จ่ายจากเงินอุดหนุนฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำงบประมาณรูปแบบไหนเนี่ยคุณก็ต้องระบุแหล่งเงินด้วย เพราะว่ามันเป็นตามระเบียบงบประมาณข้อ15ที่จะต้องระบุแหล่งเงินว่าจ่ายจากรายได้จ่ายจากเงินอุดหนุน แต่ว่าปัญหาคือพอเงินรายได้ไม่เข้าท่านก็ต้องไปแก้เป็นเงินอุดหนุนพอเงินอุดหนุนไม่เข้าท่านก็ต้องไปแก้เป็นจ่ายจากรายได้ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นประเด็นหนึ่งนะครับในการทำงานของเราอาจจะติดขัดในเรื่องของการบริหารจัดการตรงนี้ฉะนั้นเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่คือ โครงการต่างๆนั้นจะไม่ให้ระบุแหล่งเงิน แต่ว่าไม่ได้ขัดระเบียบในแบบฟอร์มตัวใหม่ของเรานั้นหรือในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ของเรานั้นเราจะมีการปรับแก้ไขคือบนแบบฟอร์มเนี่ยเราจะระบุบนหัวใหญ่เลยว่าจ่ายจากรายได้จ่ายจากภาษีจ่ายจากเงินอุดหนุน ฉะนั้นในรูปแบบฟอร์มเนี่ยบนหัวมันเลยเราจะระบุแหล่งเงินเลยว่าจ่ายจากรายจ่ายรายได้ทั้งหลายเหล่านี้แต่ว่าพอมาถึงกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องระบุนะครับเราก็ถือว่าได้มีการปฏิบัติตามระเบียบในข้อ15ของงบประมาณเรียบร้อยก็คือระบุแหล่งเงินบนหัวใหญ่ไว้ให้แล้วว่าจ่ายจากรายได้อะไรบ้างนะครับฉะนั้นในส่วนของตัวนี้ก็คือจะมีการปรับเปลี่ยนแต่ว่าอย่างไรก็ตาม ในเรื่องของแบบฟอร์มเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนแจ้งออกมานะท่านก็รอหนังสือเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตรงนี้ท่านก็รับทราบทิศทางนะว่าปี57นั้นแบบฟอร์มจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะเราก็จะมีการแจ้งออกมาโดยใช้อำนาจของกรมเวียนแจ้งรูปแบบฟอร์มนะครับ ในส่วนของการจำแนกงบประมาณนะครับเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างนะครับเพื่อให้ความชัดเจนขึ้นเช่นเรื่องของนิยามต่างๆนะครับเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้ชัดเจนขึ้นเรื่องของตัวอย่างนะเราก็จะมีการกำหนดตัวอย่างให้ชัดเจนขึ้นในเรื่องของอะไรคือวัสดุอะไรคือครุภัณฑ์เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการใส่หมวดไม่ให้เกิดปัญหาในการถูกทักท้วงจากหน่วยตรวจสอบว่าเรามีการตั้งงบประมาณผิดหมวดพอตั้งงบประมาณผิดหมวดปุ๊บเนี่ยเราก็ไปซื้อผิดหมวดไปเบิกจ่ายเงินผิดหมวดมันก็เป็นแบบลูกโซ่ไปหมดฉะนั้นในรูปแบบงบประมาณเนี่ยเราก็จะมีการแยกให้เห็นเลยว่านี่คือวัสดุนะนี่คือครุภัณฑ์นะแต่อย่าตกใจนะครับบางลักษณะเนี่ยเอ๊ะทำไมโต๊ะอยู่ในหมวดวัสดุด้วยทำไมโต๊ะอยู่ในหมวดครุภัณฑ์ด้วยเพราะว่าเราก็ใช้เกณฑ์ราคา เป็นฐานและการซ่อมเนี่ยมันจะมีทั้งวัสดุมีการทั้งค่าใช้สอยมีทั้งครุภัณฑ์มีทั้งที่เป็นสิ่งก่อสร้าง แต่ว่านิยามเนี่ยเราจะเขียนให้ชัดว่ากรณีซ่อมในหมวดวัสดุเนี่ยหมายถึงอะไร กรณีซ่อมในหมวดค่าใช้สอยหมายถึงอะไรเช่นถ้าเป็นการซ่อมในหมวดค่าใช้สอยเนี่ยนะฮะก็หมายถึงว่าจะมีค่าแรงเนี่ยนะครับ มากกว่าค่าสิ่งของ หมวดค่าใช้สอยนะเช่นเราซ่อมคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับมีค่าแรง900มีค่าไหลร้อยเดียวอันนี้คือให้ไปใช้หมวดค่าใช้สอย ถ้าเป็นซ่อมในหมวดวัสดุก็คือจะมีค่าของมากกว่าค่าแรง นะครับเช่นซ่อมคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเนี่ยมีค่าของ900มีค่าแรงร้อยเดียวอันนี้ก็จะซ่อมในหมวดของวัสดุไป แล้วก็จะมีการซ่อมในหมวดครุภัณฑ์มีการซ่อมในหมวดที่ดินและสิ่งก่อสร้าง แล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการปรับปรุงต่อเติมดัดแปลงประกอบนะครับจะมีทั้ง3หมวดคือหมวดค่าวัสดุหมวดค่าครุภัณฑ์หมวดค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง อันนี้คือคร่าวๆในเรื่องของการปรับเปลี่ยนรูปแบบฟอร์มและก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบของการจำแนกงบประมาณว่าอะไรคือหมวดไหนอย่างไรให้ชัดเจนขึ้นและก็สอดคล้องกับทางราชการให้เป็นในแนวทางเดียวกัน อันนี้คือเรื่องของรูปแบบฟอร์มแต่ว่าในเรื่องของแบบฟอร์มนะฮะอันนี้รอเป็นการแจ้งจากกรมเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับคาดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยนะครับคิดว่า ไม่เกินสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นแจ้งออกไปได้ลงทางเว็บไซต์ก่อนเบื้องต้นนะครับนี่คือทิศทางในการดำเนินการของเรานะฮะ ใน การดำเนินการเรื่องงบประมาณของเรานั้นนะครับ หลักของการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีนั้น ท่านเปิดบทที่3ครับบทที่3เมื่อกี้เป็นเรื่องของ การ ทราบทิศทางนะฮะของ เรื่องหนังสือซักซ้อมเรื่องรูปแบบฟอร์มงบประมาณเรา แต่ว่านี่คือหลักสำคัญในการดำเนินการเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะฮะ
เอาแน่เลยใช่ไหมเนี่ย ปีนี้ทำงบประมาณแน่ใช่ไหม อะไรนะ ปีนี้ต้องทำงบประมาณเองใช่ไหมเนี่ย ปีแล้วก็ท
การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีนั้น อยู่บนพื้นฐาน ก็คือ กฎหมายระเบียบ และก็หนังสือสั่งการของกระทรวงมหาดไทยนะฮะกฎหมายระเบียบและก็หนังสือสั่งการของกระทรวงมหาดไทย นี่คือเกาะกันตัว ที่ดีที่สุดในการทำงานของท่าน ท่านอย่าหลุดหลัก3หลักนี้ ถ้าท่านหลุดนะครับแน่นอนครับปัญหาก็จะมาเยือนท่าน แต่ถ้าเกิดท่านจับหลักได้ นะครับท่านสามารถที่จะวิจัยเรื่องการตั้งมาตามนโยบายของฝ่ายการเมืองของท่านได้ ฉะนั้นหลักเนี่ยต้องมี หลักแรกคือเรื่องกฎหมายนะครับ การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีนั้นท่านต้องยึดหลักแรกคืออำนาจหน้าที่ใช่หรือไม่ การดูเรื่องหน้าที่นะครับให้ท่านใช้3องค์ประกอบเป็นตัวกำหนด นะครับ 1. หน้าที่ตามกฎหมายจัดตั้งและกฎหมายแผน นะฮะหน้าที่ตามกฎหมายจัดตั้งและกฎหมายแผนฉะนั้นใครอยู่อบจ.ก็ดูกฎหมายอบจ.ซึ่งประกอบด้วยประกาศกระจายอำนาจนะครับกฎหมายอบจ.กฎกระทรวงแล้วก็กฎหมายแผน ใครอยู่เทศบาลก็คือกฎหมายเทศบาลกฎหมายแผนใครอยู่อบต.ก็กฎหมายอบต.และก็กฎหมายแผน นี่คือประเด็นที่1องค์ประกอบแรกคือหน้าที่ตามกฎหมาย ประเด็นที่2ที่ท่านต้องตีโจทย์ได้คือหน้าที่ของท้องถิ่นคือการที่มีหน้าที่รอรับการจัดสรรเงิน มีหน้าที่รอรับการจัดสรรเงินนะฮะและองค์ประกอบที่3คือ หน้าที่ที่ไม่ผูกพันองค์กร หน้าที่ที่ไม่ผูกพันองค์กร นะครับ หน้าที่ที่ไม่ผูกพันองค์กรนะนี้ตัวแรกคือหน้าที่ตามกฎหมายก็คือการที่เราเนี่ยมีหน้าที่ตามกฎหมายจัดตั้งกฎหมายแผนนะครับฉะนั้นเวลาที่ท่านจะดูเรื่องหน้าที่ตามกฎหมายจัดตั้งกฎหมายแผนเนี่ย ให้ท่านดูกฎหมายประกอบด้วย ท่านอย่าดูกฎหมายจัดตั้งกฎหมายแผนอย่างเดียวนะครับว่าเอ๊ะเรามีหน้าที่ด้านการศึกษาเรามีหน้าที่ด้านการสังคมสงเคราะห์เรามีหน้าที่นั้นมีหน้าที่นี้ตามกฎหมาย แต่ว่าท่านสังเกตไหมครับว่ากฎหมายของท่านเนี่ยมันเขียนหน้าที่แบบกว้าง เช่นการศึกษา แล้วการศึกษาของเราเนี่ยทำได้แค่ไหนนะครับฉะนั้นเรื่องการศึกษาเนี่ยก็ต้องดูให้ดีนะว่ามันสามารถที่จะดำเนินการได้แค่ไหนอย่างไรนะครับ เช่น การจัดทำโครงการสอนติวเตอร์ให้กับเด็กนักเรียน เด็กจบป .6 เข้าม .1 เด็กจบม .3 เข้าม .4 เด็กจบม .4 ม .5 ม .6 สอบเข้าปริญญาตรีเตรียมแอดมิชชั่น นี่คือสิ่งที่ท้องถิ่นเนี่ยมีการกระทำกันแล้วท้ายสุดเนี่ยก็มีหนังสือแจ้งมาจากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินว่าไม่ใช่หน้าที่ของท้องถิ่น เรากรมก็เลยไปดูแง่ข้อกฎหมายหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าการสอนติวเตอร์มันใช่หน้าที่ไหมเพราะว่ากฎหมายของท้องถิ่นเนี่ยก็มีการกำหนดว่าให้มีหน้าที่นะครับในการดำเนินการด้านการศึกษาทั้ง3รูปแบบมีเรื่องการศึกษาหมด แต่ว่าประเด็นก็คือการติวเตอร์นั้นเป็นการดำเนินการที่ไม่สอดคล้องกับพรบการศึกษา
ปีนี้ ปีนี้ทำ
เขาจะไม่เอากฎหมายจัดตั้งมาเป็นตัวหลักเขาดูกฎหมายประกอบ
เพิ่งคุยกับผอ พวกเที่ยนี่
ก็คือพรบการศึกษาว่าหน้าที่ของท้องถิ่นนั้น
คุยกับเล็ก
เป็นการดำเนินการในลักษณะของการบริการสาธารณะ
ไอ้เล็กอะ เล็กมันน่าจะได้
การสอนติวให้กับเด็กเนี่ยเป็นการดำเนินการในลักษณะของช่วงชั้นใดช่วงชั้นหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
คุยกับ ไม่บังคับ แต่ว่าท้องถิ่นจังหวัดจะบังคับ
นะครับไม่สอดคล้องกับหน้าที่ตามพรบการศึกษาก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ นะไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ ฉะนั้นในการดำเนินการเรื่องการศึกษานั้นนะครับการสอนติวเตอร์ไม่อยู่ในหน้าที่ ไม่สามารถตั้งงบประมาณในปี 57 ได้ ปี 56 ใครตั้งโครงการสอนติวเตอร์ให้โอนไปใช้อย่างอื่นซะ
อืม
ถ้าท่านทำ มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าไม่อยู่ในหน้าที่ของท้องถิ่นนะครับ ตัวที่2นะครับเรื่องของหน้าที่ก็คือเรื่องของการสังคมสงเคราะห์ เราท้องถิ่นจะเห็นว่าเราก็มีหน้าที่เรื่องของการสังคมสงเคราะห์โดยเฉพาะอบต.กับเทศบาลตามกฎหมายแผนและตอนกระจายอำนาจ ฉะนั้นในเรื่องของการสังคมสงเคราะห์นั้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการสงเคราะห์ศพประชาชนเนี่ย ท้องถิ่นบางแห่งเนี่ยมีการไปตั้งงบประมาณสงเคราะห์ศพประชาชน ศพละ 2,000 บาทบ้างศพละ 5,000 บาทบ้างนะครับเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมไปบรรยายหลักสูตรปลัดที่สถาบันของกรมที่รังสิต มีปลัดท่านหนึ่งถามว่า นายกมีนโยบายจะให้ตั้งงบประมาณเป็นเงินค่าทำศพเนี่ยศพละ 20,000 บาทเนี่ยนะครับ
ได้เหรอ ก็บุกแล้วทำไมหนังสือเขาบอกบุกอ่ะ ไปดูดิ
สามารถตั้ง และจ่ายเงินได้ไหม
เขาบอกบุกเขาบอก
ก็บอกท่านปลัดไปว่าในหลักการของสงเคราะห์ศพประชาชนเนี่ย
เราไงเหมือนกัน บุก
ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเขาได้มอบหมายให้พัฒนาสังคมเนี่ยรับผิดชอบไปแล้ว
นี่เขาตั้งแต่ที่กำลังคออ่ะ เออเออ
ฉะนั้นอยู่ๆเนี่ยท้องถิ่นจะมาตั้งงบประมาณจ่ายเงินสงเคราะห์ศพประชาชนเนี่ยศพละ 2,000 บาทเนี่ย
ที่บุก บุกอะไรแอบอ้างมาได้
ไม่สามารถที่จะตั้งงบประมาณได้ฉะนั้นที่ท่านปลัดถามผมว่า
ใช่ปะตรงเนี้ย
20,000 บาทได้ไหมคำตอบคือไม่ได้
ไม่ด้วย มันได้ตรงข้อต่อ
2,000 บาทยังไม่ได้เลยฮะท่านและ 20,000 บาทจะได้หรือใช่ไหม ฉะนั้นในหลักการนะครับงบประมาณปี
เอาเอาหมดไป
57 ไม่สามารถตั้งงบประมาณเรื่องการสงเคราะห์ศพประชาชนได้ท้องถิ่นห้ามตั้ง ปี 56 ท้องถิ่นไหนตั้งเงินสงเคราะห์ศพประชาชนให้โอนไปใช้อย่างอื่นซะเพราะว่าไม่อยู่ในหน้าที่ของท้องถิ่นท้องถิ่นไม่สามารถตั้งงบประมาณเรื่องเงินสงเคราะห์ศพประชาชนได้นะครับ เรื่องของกีฬาอาชีพ เรื่องของกีฬาอาชีพนะครับในหน้าที่ของท้องถิ่นตามกฎหมายจัดตั้งกฎหมายแผนเนี่ยก็คือเรื่องการส่งเสริมการกีฬา การจัดให้มีสถานกีฬา แต่ว่าท้องถิ่นนะครับมีการไปตั้งงบประมาณอุดหนุนเงินนะครับให้กับสมาคมกีฬาจังหวัด หรือไปอุดหนุนเงินให้กับสโมสรฟุตบอล FC แล้วก็มีการเอาไปดำเนินการเกี่ยวกับกีฬาอาชีพ นี่คือสิ่งที่ไม่สามารถที่จะไปดำเนินการได้ เพราะว่าเรื่องกีฬาอาชีพนั้นไม่อยู่ในหน้าที่ของท้องถิ่น ท้องถิ่นไม่สามารถตั้งงบประมาณเรื่องกีฬาอาชีพได้ เมื่อ2 เดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมไปชี้แจง
ที่ไหนโดนวะ
กรรมาธิการการทุจริตกรรมาธิการการกีฬาและการท่องเที่ยวของสภาผู้แทนราษฎร
ก็เราไม่ ได้จ้างไง ที่จ้าง
แล้วก็มีหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้าร่วมชี้แจง
นักกีฬา อ๋อที่จังหวัดทำสื่อโก้นี่
นะครับ หลายหน่วยงานหนึ่งในนั้นก็คือสตง.เขาถามสตง.ว่า
กีฬาอาชีพ
ทำไมถึงสตง.ไปเรียกเงินคืน ท้องถิ่นกรณีที่มีการอุดหนุนเงินให้กับฟุตบอล FC ด้วย เพราะว่าเรื่องกีฬาเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนในเขตแต่ละจังหวัดไปเป็นการบริการในสถานที่ทำให้ประชาชนนะครับได้มีความสุขได้ห่างไกลยาเสพติดได้มีนั่นมีนี่อะไรเนี่ยฮะส่งเสริมเรื่องอาชีพพัฒนาคุณชีวิตนะครับแต่ทำไมสตง.ต้องไปเรียกเงินคืนด้วย เขาตอบว่า มันไม่อยู่ในหน้าที่ เพราะหน้าที่ของท้องถิ่นคือการส่งเสริม หน้าที่ของท้องถิ่นคือการให้มีสถานกีฬา แต่การไปทำกีฬาอาชีพนั้นไม่ใช่หน้าที่ของท้องถิ่นทำให้สตงต้องเรียกเงินคืนทั้งหมด เขาถามว่าอ่ะแล้วเรียกเงินคืนแล้วตอนนี้ความเป็นไปของมันเนี่ยอยู่ในระดับไหนอย่างไรนะครับ เขาชี้แจงในช่วงเวลานั้นว่า ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 25 จังหวัดที่มีการเอาเงินจากท้องถิ่นเนี่ยไปอุดหนุนให้กับกีฬาอาชีพ โดยเฉพาะฟุตบอล FC ทั้งหลาย คิดเป็นเงินทั้งหมดเนี่ย213 ล้านบาท เขาก็ถามต่อว่าแล้วตอนนี้สตงได้เรียกเงินคืนมาแล้วเท่าไหร่นะฮะสตงก็ตอบอย่างภาคภูมิใจว่า213 ล้านบาทนั้นตอนนี้ได้เรียกเงินคืนมาแล้วทั้งหมด 8,000 บาท 213 ได้เรียกคืน 8,000 นี่คือคำตอบของเขานะฮะกรรมาธิการก็ถามต่อว่าอ้าวแล้วถ้าท้องถิ่นไม่คืนเงินแหละหน่วยตรวจสอบจะทำอะไรต่อไป เขาก็ชี้แจงในที่ประชุมว่าถ้าไม่คืนเงินเขาจะดำเนินการตามกฎหมายของสตงที่มีอยู่ แล้วเขาจะขอปิดคดีด้วยกฎหมายอาญามาตรา 157 เขาจะฟ้องนายกแล้วก็ฟ้องปลัดในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่แล้วละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ นี่คือคำตอบของรองผู้ว่าที่ชี้แจง รองผู้ว่าสตงนะฮะที่ชี้แจงในที่ประชุมกรรมาธิการทุจริตกรรมาธิการการกีฬาและการท่องเที่ยวฉะนั้นในส่วนของตรงนี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยก็จะสื่อว่าการทำงานของท่านนั้นจะต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตของเรื่องอำนาจหน้าที่เป็นตัวหลักเลยฉะนั้นถ้าเกิดมันไม่ใช่หน้าที่แล้วเนี่ยมันก็จะไม่สามารถดำเนินการได้ เมื่อเดือนที่แล้วมีเรื่องหนึ่งถูกส่งเข้ามานะครับมีท้องถิ่นของเราจังหวัดทางภาคตะวันออกนะ